ค่ะหลายคนนะคะในช่วงนี้เริ่มเข้าสู่หน้าร้อนกันอย่างจริงจังแล้วก็อาจจะเห็นแบบว่าดอกไม้สีเหลืองนอกเหนือจากดอกคูณแล้วนะคะยังมีเหลืองอีกอย่างหนึ่งหลายคนสงสัยต้นนี้มันต้นอะไรนะคะนั่นก็คือดอกเหลืองปรีดียาธรนั่นเองนะคะออกดอกมางามสวยงามบานสะพรั่งในหลายพื้นที่เลยวันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะในเขตของพี่ๆทหารกันว่าสวยงามขนาดไหนนะคะโดยจะพาไปที่สวนน้ำบุ่งตะหลัวค่ะค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาค่ะตอนนี้สวยงามมากเลยเพราะว่าตลอดเส้นทางของการออกกำลังกายระยะทางในยาวกว่า สี่ กิโลเมตรรอบบุ่งนะคะก็ดอกเหลืองปรีดียาธรกำลังออกดอกสวยบานสะพรั่งเลย เบ่งบานตลอดสองข้างทางค่ะแข่งกันกับเหลืองของดอกคูณนะคะสลับกันกับดอกพญาเสือโคร่งด้วยสีขาวอมชมพูนะคะสำหรับดอกนางพญาเสือโคร่งดอกตะแบกก็มีเป็นสีม่วงนะคะรวมทั้งดอกบัวหลวงดอกบัวแดงเกิดขึ้นในลำคลองแก้มลิงค่ะที่เป็นจุดทดน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภครวมถึงดอกกระดุมทองค่ะที่เกิดขึ้นกระจายบนผืนดินนะคะสร้างความประทับใจให้กับผู้พบเห็นมากเลยจนต้องเก็บภาพแห่งความสวยงามของดอกไม้นานาพันธุ์รอบสวนน้ำบุ่งตะหลัวเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าเอาไว้เป็นที่ระลึกนะคะสำหรับใครที่ผ่านไปตอนนี้แวะชมกันได้ค่ะก่อนที่ดอกไม้จะร่วงโรยไปตามกาลเวลานะคะเขตทหารยินดีต้อนรับพี่ๆน้องๆอยู่แล้วด้วย
ที่โคราชใช่ไหมฮะ
อืม
ไปออกกำลังกายนี่บรรยากาศดีมากเลย
ใช่แล้วที่ค่ายสุรนารีค่ะ
ครับส่วนใครที่